สวัสดีครับ ตอนนี้รายการ The Tit เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> พูดผิดอีกแล้วรายการ CMG นะครับ
ลืมเบอร์
หยุดไปหลายวันไงเลยต้อง พูดรายการผิดเลย โอ้โห เซ็งเลยอ่ะ อ่าวันนี้เราจะมารีวิวรถไฟเหาะภาคสาม Minecraft นะครับ นี่ครับ ดูจากสถานที่นะครับ เดี๋ยวก่อนออกไปชมกันอ่าถ้าใครดูใครดูคลิปคอมพิวเตอร์มาแล้วนะครับ เราก็จะรู้ได้ว่าเราจะอยู่ข้างหลังคอมพิวเตอร์อยู่นะครับ นี่คือคอมพิวเตอร์นะครับ ตอนนี้เปลี่ยนยี่ห้อแล้วนะครับ เป็นยี่ห้อ Apple ตา ตาอะไรวะ Apple นะครับ Apple กับ Mango นะครับ Apple กับมะม่วงนะครับ อ่า วันนี้เราจะมาพา พา พาล่อนนะครับ เราตอนนี้วันนี้เป็นเด็กแว้น นี่ อ่า ดูนี่นี่นี่โอ้เราต้องแบบกดตัวนี้นะครับ อ่า ออกเดินทางละ นี่ไฟแห่งการจากลา นี่ ไปแล้วไม่ได้กลับนะครับ อ่า ตีโค้ง นี่ต้องขึ้นข้างบน น่าหนุกไหมน่าหนุกไหม ตกครับ อันนี้คือตก ตกมาขับต่อ นี่ อันนี้ขึ้นแล้ว ล่วงอีก
เอ้
เอ้ย เข้าถ้ำเป็นไง
ย
เข้าถ้ำ โอ้โห
ไม่เห็น
อ่า อันนี้เรามาอยู่ในนี้แล้ว นี่ขับไปอีก อันนี้ก็คือห้อง ห้องใต้สนามบีบีกันนะครับ เป็นห้องที่ไม่รู้ใครสร้างไว้นะครับ อ่า แล้วใครเอา ที เอ็น ที มาระเบิดแล้วเนี่ย เป็นถ้ำเลยเฮ้ย อ่ะ เอาไฟปักไว้ก่อน เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ ปึ๊บ โอเคครับ ปักแค่นี้พอ เปลืองครับ โอเคครับ แล้ว โอ้ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย ใครทำไว้เนี่ย อ่า แล้วเราก็จบ เอ้ย ติดแล้ว อ๋อ แล้วเราก็จบ จบ อะไร จบแล้ว นึกไม่ออก
การรีวิว
เออ จบการรีวิว Minecraft รถไฟเหาะภาคสาม ณ บัดนี้